สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีกุลตุลก็ได้นะคะ อืมออกมาสองใบเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเรียกว่าคุณจะมีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา มีคนคอยชื่นชมคุณ หรือว่ามีคนคอยผลักดันให้คุณไปสู่จุดที่คุณต้องการนะคะ ในเรื่องของเดือนนี้อาจจะมีการเรียกว่ามีการโยกย้าย มีการปรับเปลี่ยนสายงาน หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ หรือบางคนอาอาจจะแค่ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนหัวนอน หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานช่วงนี้จะเป็นเรื่องที่เรียกว่าตัวคุณจะมีอ่าหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำ แล้วก็มีอะไรให้เข้ามาให้มัน เลือกอยู่อะค่ะ เยอะอยู่นะ เหมือนประมาณตัวคุณต้องเลือกระหว่างงาน ที่จะทำหรือว่าบางทีมีงานเสริมมีรายได้เสริมเข้ามาให้ทำนะคะ งานที่ทำเนี่ยจะยังเป็นงานที่ยังเรียกว่าเป็นงานเดิมๆอยู่อยู่ในที่เดิมๆสายงานเดิมๆนะ ตัวคุณเองรู้สึกว่า ไม่อยากทำงานเก่าแล้วแหละ อยากออกมาอยากไปทำงานทำงานอย่างอื่นที่มันจะสามารถทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีเงินเพิ่มขึ้น หรือว่าต้องการสภาพคล่องในการเงินมากขึ้น อยากได้เงินที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้สามารถทำได้ค่ะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มให้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศี ตุลนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ขอแยกไพ่นิดนึงนะคะ เพิ่มให้นิดนึงนะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอยากไปเริ่มทำงานใหม่ๆอ่ะ แล้วงานใหม่ที่คุณหวังเอาไว้มันก็มีโอกาสที่จะ อ่าได้งานใหม่นะ มีโอกาสได้งานใหม่ บางคนแบบเหมือนตั้งใจตั้งใจที่จะย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปขอหัวหน้าเปลี่ยนสายงานก็สามารถทำได้นะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะ แล้วก็คุณสามารถที่จะทำงานใหม่ได้ดีนะคะ อันนี้แล้วแต่คนนะ บางคนก็อาจจะเรียกว่า ทำงานเก่าๆได้นะคะ แล้วก็หัวหน้าให้การสนับสนุน สามารถทำงานได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะค่ะสำหรับต่อไปเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจนะคะ คนที่ทำธุรกิจช่วงนี้เหมือนมีเรื่องให้เวียนหัวนะ มีคนเข้ามาขอคำปรึกษานะคะ ในเรื่องของธุรกิจคุณอาจมีการสังสรรค์กันนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ มี งานใหญ่เข้ามานะในเรื่องของธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณทำดีคิดดีทำดีอะค่ะ โปรเจกต์ของคุณชิ้นนี้จะผ่านนะคะ บางคนทำในเรื่องของเรียกว่า ติดต่อเจรจาในเรื่องของธุรกิจก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับผลตอบรับกลับมานะคะ เป็นในเรื่องของความสำเร็จนะในเรื่องของธุรกิจนะคะ อาจจะยังไม่ได้แบบเดือนนี้หรือบางทีอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินเดือนนี้ อืม ขอเปิดไพ่เสริมให้นิดนึงนะ เดือนนี้มีการต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะ มีการต้องใช้เงินเยอะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน ให้คุณระวังคนที่เข้ามายืมเงินคุณ คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือว่าเงินจะหมดไปกับครอบครัวนะคะ เงินเดือนนี้ให้ระวังมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศี ตุลนะคะ แล้วก็เงินที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นเงินจากการทำงานของคุณจากสายงานของคุณซะมากกว่านะ หรือบางทีอาจจะต้องมีการไปหยิบยืมเงินของเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ดูเรื่องเอกสารการเจรจา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องการเงินให้ใช้เอกสารนะคะ ให้เป็นกิจจลักษณะถูกต้องตามกฎนะ ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีตุลเดือนนี้จะมีปัญหานิดนึงนะคะ เรื่องของความรักค่ะ คนที่โสดมีโอกาสพบคู่ พบคนรักที่ เรียกว่ามีโอกาสที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยเขา จะเข้ามาเติมเต็มคุณนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้นิดนึงคนที่โสดนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่สวยค่ะ ดูดีแล้วก็เป็นคนมีฐานะนะ เขาจะเข้ามาทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุข นะคะ คนที่คุณกำลังจะพบเจอ เขาจะเรียกว่าเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะ ทำให้ตัวคุณและชีวิตคุณดีขึ้นนะคะสำหรับคนโสด สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความเครียดนะ มีทางเลือกมีอะไรหลายๆอย่างให้ตัดสินใจให้เลือก ไหนจะเรื่องการงานที่วุ่นวายนะคะ ก็มันจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณเรียกว่ามีความ ต้องตัดสินใจหนักคิดหนักนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังในสุขภาพในเรื่องของความคิดนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ ให้ค่อยๆตัดสินใจวางแผนให้ดีค่ะ เพราะทุกอย่างที่คุณตัดสินใจมันจะมีผลกับชีวิตคุณนะ ในเรื่องของชีวิตคู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะทะเลาะกันนะ เพียงแต่อาจจะเป็นการปรึกษาหารือกัน แล้วก็มันมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องต่างคนต่างช่วยกันคิดนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วสำหรับคนที่เรียนอยู่นะคะ หรือว่าน้องๆที่เรียน เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณมีคะแนนที่ดีนะ คุณจะได้รับ เรียกว่าคะแนนที่คุณทำมาค่ะ มันก็จะมาออกผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เขาบอกเดือนนี้คุณจะมีเรียกว่ามีความสุขในการเรียนแหละ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะในเรื่องของการเรียน สิ่งที่คุณตั้งเป้าตั้งความหวังเอาไว้เดือนนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ ไพ่ออกมาสวยงามมากนะคะสำหรับคนที่เรียนอยู่ เดือนนี้ให้ตั้งใจเรียนให้มากๆเลยนะคะ จะได้คะแนนออกมาดีๆสมดังที่ไพ่ทำนายเนาะ เดือนนี้อยู่ที่คุณนะ ตั้งใจเยอะๆนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความท้าทายสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่สรุปออกมา คือตัวคุณเองเนี่ยต้องเรียกว่าต้องแก้ปัญหาในหลายๆจุดในหลายๆอย่าง ทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีความเครียดนะคะ มีความวิตกกังวลแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ เชื่อว่าชาวราศีตุลทุกๆท่านเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีดวงในเรื่องของการแข่งขันต่างๆอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะในหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องของการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะชาวราศีตุลทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ